งานนี้ทำเอาอังเคิลฮุนถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้หลังจีนมาเอง แฉแหลกว่าอาวุธเขมรซื้อจากจีนนั้นไม่สามารถยิงได้ถึงกรุงเทพอย่างที่ลุงโม้ไว้แม้แต่อันเดียว แถมยืนยันไม่เข้าข้างเขมรแน่นอน หากเกิดการสู้รบกันจริง โดยก็เรียกได้ว่าไม่ไว้หน้าลุงเลยนะครับพี่จีน หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ ทางฮุนเซนได้มีการออกมาโม้ครั้งใหญ่ โดยลุงก็ได้พูดไว้ว่าเขมรเรามีสิทธิที่จะป้องกันตัวเองและตอบโต้การลุกลานทุกรูปแบบ แม้เราจะตัวเล็ก เราไม่เพียงแต่มีสิทธิที่จะป้องกันตัวเองเท่านั้น แต่เรายังมีสิทธิที่จะตอบโต้กลับด้วย เมื่อศัตรูมาถึงหน้าสนามเพลาะ เราคงไม่รอให้ถูกยิงแต่จะตอบโต้ทันที เขมรแค่ไม่ต้องการโจมตีกรุงเทพ แม้ว่าเราจะมีอาวุธที่สามารถโจมตีถึงกรุงเทพก็ตาม เพราะมันไม่ใช่แนวทางของเขมร ซึ่งกองทัพเขมรมีศักยภาพทางทหารมากพอ ในการปกป้องประเทศและอาวุธเหล่านี้ได้ผ่านการทดสอบมาแล้วในการสู้รบจริงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ทั้งนี้หากไทยอ้างว่าเขมรละเมิดอธิปไตยของไทย แล้วเหตุใดไทยจึงไม่ยื่นคำร้องต่อศาลโลก ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ลุงฮุนพูดไว้นะครับ ที่เรียกได้ว่าโม้แหลกแบบไม่สนโลกกันเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ลุงคงโม้ต่อไปอีกไม่ได้แล้ว เพราะพี่ใหญ่จีนไม่อยู่เฉย หลังมีการรายงานจากจีนว่าเขมรอาจใช้อาวุธที่ผลิตโดยจีนโจมตีไทย แต่อาวุธเหล่านั้นจะมีพิสัยการโจมตีไม่ถึงกรุงเทพ และดูเหมือนว่าปักกิ่งจะไม่เลือกข้างใคร ถ้าความตึงเครียดเกี่ยวกับเขตแดนลุกลามสู่ความขัดแย้งทางทหาร โดยตามรายงานของหนังสือพิมพ์ South China Morning Post เมื่อวันอาทิตย์ ยี่สิบเก้า มิถุนายน อ้างอิงนักวิเคราะห์ชาวจีนรายหนึ่ง เผยว่าอาวุธที่ส่งออกของจีนเป็นลักษณะของการป้องกันตนเอง และหลังจากซื้อแล้ว สิทธิความเป็นเจ้าของ และการใช้งานจะตกเป็นของประเทศผู้รับทั้งหมดทั้งมวล ด้านซ่งจงปิง ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหาร อดีตครูฝึกแห่งกองทัพปลดแอกประชาชนจีนกล่าวว่าจีนไม่ปรารถนาเห็นสองมิตรเก่าแก่ของพวกเขาทำสงครามกัน แม้กระทั่งเกี่ยวกับประเด็นพิพาทด้านดินแดน เขากล่าวพร้อมระบุปักกิ่งจะหาทางอำนวยความสะดวก การเจรจาและข้อตกลงหยุดยิง เพราะไทยเป็นทั้งมิตรเก่าแก่ของจีนและเป็นพันธมิตรเก่าแก่ของสหรัฐ ส่วนเขมรมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีน คำประเมินของซ่งจงปิงมีขึ้นตามหลังรายงานข่าวของหนังสือพิมพ์เดอะเนชั่น เมื่อวันศุกร์ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน โดยอ้างคำกล่าวของฮุนเซน ประธานวุฒิสภาเขมรที่บอกว่าประเทศของเขามีอาวุธที่สามารถโจมตีได้ถึงกรุงเทพ ทำให้ความตึงเครียดระหว่างไทยและเขมรพุ่งสูงขึ้น โดยเกี่ยวกับพื้นที่พิพาทตามแนวชายแดนที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรกต มีทหารเขมรเสียชีวิตหนึ่งรายระหว่างการปะทะกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ได้โหมกระพือความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ลุกลามบานปลายทางทหาร ตามรายงานของ South China Morning Post จีนคือแหล่งที่มาหลักในด้านอาวุธของทั้งสองประเทศ แต่ซ่งบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เขมรจะคุกคามเมืองหลวงของไทย ด้วยระบบจรวดหลักของพวกเขาที่ผลิตโดยจีน นอกจากนี้แล้ว เขมรยังไม่มีเครื่องบินขับไล่ที่มีศักยภาพบรรทุกขีปนาวุธพิสัยไกล ขณะเดียวกันงบประมาณกลาโหมของเขมรยังคิดเป็นสัดส่วนแค่ราวๆหนึ่งในสิบของงบประมาณกลาโหมของไทย แต่ศักยภาพของกองทัพไทยแข็งแกร่งกว่ากองทัพเขมรเป็นอย่างมาก อ้างอิงข้อมูลจากสถาบันวิจัยสันติภาพระหว่างประเทศสตอกโฮล์มก็พบว่าจีนแซงหน้าสหรัฐกลายเป็นผู้จัดหาอาวุธรายใหญ่ที่สุดของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วคิดเป็นสัดส่วนถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในการนำเข้าด้านการทหารของไทย ขณะเดียวกันเขมรแทบจะพึ่งพิงอาวุธจากจีนโดยสิ้นเชิง โดยหนังสือพิมพ์พนมเปญโพสต์รายงานว่าอาวุธของจีนคัดเป็นสัดส่วนมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในอาวุธทั้งหมดของเขมร ซึ่งคุณซ่งระบุว่าจีนต่างจากสหรัฐที่ไม่ได้กำหนดเงื่อนไขสำหรับการใช้งานอาวุธของตนเอง ซึ่งมันแตกต่างจากสหรัฐที่บ่อยครั้งกำหนดมาตรการควบคุมแนวทางการใช้อาวุธของพวกเขามีข่าวลือไม่ได้รับการยืนยันว่าสหรัฐจำกัดอินเดียจากการใช้งานเครื่องบินทหารที่ผลิตโดยอเมริการะหว่างทำศึกความขัดแย้งกับปากีสถานเมื่อเร็วๆนี้ ในประเด็นพิพาทเกี่ยวกับแคชเมียร์ ในเดือนพฤษภาคมกองกำลังปากีสถานใช้เครื่องบินขับไล่ เจ สิบสี่ ระบบขีปนาวุธและระบบอาวุธต่างๆสอยเครื่องบินรบราฟาลของอินเดียที่ผลิตโดยฝรั่งเศสร่วงไปหลายลำ อย่างไรก็ตามซ่งมองว่ามีความแตกต่างใหญ่ๆกันหลายจุดในประเด็นพิพาทระหว่างไทยและเขมรกับความเป็นปรปักษ์ระหว่างอินเดียและปากีสถาน ซึ่งสองชาติหลังเกี่ยวข้องกับความแตกต่างทางศาสนาที่อย่างลากลึกแต่ไทยและเขมรในฐานะประเทศที่มีชาวพุทธเป็นคนส่วนใหญ่ไม่ได้มีการแตกต่างทางศาสนาอย่างรุนแรงและประเด็นพิพาทด้านชายแดนระหว่างพวกเขามีต้นตอจากการปกครองอาณานิคมของฝรั่งเศสซ่งกล่าวอีกว่าอย่างไรก็ตามจีนจะยังคงแนะนำให้มิตรประเทศทั้งสองอดทนอดกลั้นและคลี่คลายข้อพิพาทผ่านการเจรจา และซ่งระบุต่อว่าจีนคงไม่เลือกยืนอยู่เคียงข้างฝ่ายใด หากว่าความตึงเครียดระหว่างไทยและเขมรหากลุกลามบานปลายสู่ความขัดแย้งทางทหาร ทั้งนี้ซ่งชี้แนะว่าสถาบันอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศที่จัดตั้งขึ้นมาใหม่ในฮ่องกงอาจแสดงบทบาทอย่างสร้างสรรค์ในการช่วยเหลือทั้งสองประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าติดอาวุธเขาเน้นย้ำว่าจุดยืนของจีนสอดคล้องกับผลประโยชน์อย่างกว้างของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนเพราะความขัดแย้งใดๆภายในกลุ่มจะบ่อนทำลายเสถียรภาพในภูมิภาคนอกเหนือจากจีนแล้วตัวอาเซียนเองก็อาจจะมีส่วนร่วมในความพยายามเป็นคนกลางซึ่งนี่ก็คือการออกมาวิเคราะห์ของนักวิชาการจีนนะครับที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขมรไม่มีหรอกอาวุธที่ยิงถึงกรุงเทพอย่างที่ลุงโมไว้แต่ว่าไทยต่างหากที่เหนือกว่าและอาจทำให้พนมเปญลุกเป็นไฟในพริบตาโดยนอกจากนี้นะครับก็ยังมีชาวเน็ตต่างก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมต่อกับประเด็นนี้อย่างเมนนี่ก็บอกว่าเรื่องสงครามคนไทยไม่กลัวหรอกแต่ไทยจะเสียเปรียบเรื่องยุทธศาสตร์ทางการทูตซึ่งตอนนี้เราทำงานเชิงรับไม่เคยทำงานเชิงรุกไม่เหมือนกัมพูชาพวกนั้นเขาเร็วกว่าเราพูดตรงๆนะยุคนี้เป็นยุคที่ระบบราชการต้องปรับปรุงเรื่องโครงสร้างให้ทันสมัยพร้อมความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่มุมมองถัดมาบอกว่า อย่าประมาท พวกเขาอาจสะสมเอาไว้ พอเพียงมานานแล้วก็ได้ เพราะเมื่อก่อนพวกเขามีหลายประเทศหนุนพวกเขาอยู่ ไม่งั้นเขาจะกล้าลุกลานประเทศของเราหรอ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ผมเป็นจีนก็ไม่เข้ามายุ่งหรอกจะยิงกันก็ตามใจ ถ้าจีนช่วยเขมรอเมริกาก็ต้องเข้ามาแน่ ซึ่งจีนคงไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เรื่องอาวุธยิงไกลถึงกรุงเทพ เขมรมีจรวดหลายลำกล้องของจีนซึ่งยิงไกล หนึ่งร้อยสามสิบ กม ถ้าจะใช้ตัวนี้ต้องเข้ามาตั้งยิงในไทยถึงจะถึงกรุงเทพ แต่ฮุนเซนขี้โม้ครับต่างจากไทยที่มีทั้ง เอฟ สิบหก และกริปเพนกับระเบิดล่อนและจรวดนำวิถี ถ้าจะถล่มพนมเปญนี่ง่ายเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นักการเมืองเขมรหลอกคนในประเทศ หวังเพียงแค่รักษาอำนาจของตัวเอง ไม่สนความเดือดร้อนของชาวบ้าน สร้างเรื่องสร้างสถานการณ์หลอกลวง สร้างค่านิยมผิดๆให้คนเขมร ยุแยงให้คนสองประเทศขัดแย้งกัน เพื่อจะได้ควบคุมง่าย แสดงบทบทผู้ถูกกระทำตลอด พูดอย่างทำอย่างกับเวทีโลกทุกสิ่งเพื่อสร้างคะแนนนิยมทางการเมือง ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนจากชาวเน็ตนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนการวิเคราะห์ของนักวิชาการจีนที่ยังไงฮุนเซนก็ทำเพื่อตนเองเท่านั้น ส่วนประชาชนจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่สนหรอกครับ โม้ไปวันๆแค่นั้นเอง จนสุดท้ายเจอพี่จีนตบกระบาล ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดลี่ ดราม่า